ผมว่าผมเห็นบักลายครับพี่น้อง จักแมนบ่แมนเด้ออยู่ในป่า ในป่าไม้ลาบนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อขอลองสับเบิ่งเด้อ ถืกบ่ถืกก็จังว่ากันเนาะ โอ้ย อันนี้ตีก่อนครับพี่น้อง ลูกดอกตีงาไม้ลาบก่อน โอ้เสียดายเสียดาย เสียดายเด้อเสียดายบักแฮงเลย งานี่บ่เมื่อกี้นี่ มันน่ะ ของได้ของดีแท้ ทางออกหลายแบบบ่เข้าได้ปลาก็ได้ สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมา จอบยิงปลาอยู่เขื่อนห้วยพุ่งคือเก่าล่ะครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้คือยังลมบ่ค่อยแห้งปานใดครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ซัดไปแล้ว ซัดน่าจะเป็นบักลายครับพี่น้องนี่ซัดไปติดงาไม้ยลาบนี่ล่ะกินแห้ว <laughs> มาเดี๋ยวไปนั่งลุ้นนำกันดีกว่าครับพี่น้อง <laughs> หลังจากที่เป้งแรกพลาดไปแล้วนี่ <laughs> สิเห็นโตอีกบ่บาดนี้สิได้หยังไปกินแลงบ่ไป เพิ่มยางเป็น2เส้นครับพี่น้อง เพราะว่าระยะยิงมันก็ค่อนข้างไกลเลย10กว่าเมตรพุ่นล่ะครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็ยังมีปลาไม้ยลาบอีก ช่วงนี้ปลามันก็เข้ามาเล่นนำปลาไม้ยลาบนะครับพี่น้อง ถ้านั่งจอบหม่องไม้เป็นแปลนโล่งๆมันก็บ่ค่อยเห็นโตมัน แต่ขนาดจังซี่ก็ยังบ่ค่อยเห็นโตมันครับพี่น้อง <laughs> เอ้าเดี๋ยวนั่งซ้อมเบิ่งนำกันครับพี่น้อง สรุปว่าปลาบ่เข้าเลยครับพี่น้อง ทางออกน้อยเดียว บ่เข้ามาไกลเลย ไปเดี๋ยวผมพาหายางจุดไม้ซุ่มครับพี่น้อง ไป ผมเห็นปลานิลใส่ป่นครับพี่น้อง <laughs> ฝูงหนึ่งเลย แม่บ้านผมสั่งความไว้แล้วว่า ให้เอาเบิด <laughs> ใส่ปลาเกลือแห้งดีมื้อสั่นครับพี่น้อง แห้งกินแซ่บมื้อสั่น เดี๋ยวนะนี่อยู่ใกล้ๆนี่ครับพี่น้อง หิมฟังนี่ เดี๋ยวผมสิเบิ่งโตสีไข่ๆแหน่ก่อน สัตว์ ตัวซ้ำนี่ก็สัตว์ ถ้าซ้อมเบิ่งโตสีไข่ๆกว่าหมู่จักบาทกัน ว่าตัวใด ซ้ำกันเบิดล่ะครับพี่น้อง <laughs> บ่มีตัวไข่กว่ากันดอก สัตว์ลงไปสิบ่ถึก2ถึก3บ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ถ้ามันซ้อนกันก่อน หวังถึก2ถึก3หมดแล้วครับพี่น้อง ปลามันซ้อนสองแล้วครับพี่น้อง ลองมึงเด้อว่าสิฟุกสองบ่เด้อ จังได <laughs> ฟุกสองบ่ครับพี่น้อง ฟุกสองบ่ <laughs> โอ้ยฟุกตัวเดียวครับพี่น้อง <laughs> ว่ามันสิฟุกสองบ่ฟุก เอา ตัวเดียวก็เอา เอ้ย ซ้อนสองอย่างดีกาว่าเต่าสองปอซ้อนสองครับพี่น้อง เอา ลูกดอกข้าแบบนี้ครับพี่น้อง ดึงโลดเพราะว่า มันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาจากน้ำแล้ว อยู่เด้อ ว่าใส่ได้เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ใส่นี่ ใส่ปลาเกลือไม่บ้านผมตัวนี้ โอ้ย <laughs> ได้การได้การ เข้ามาอีกกระซัดอีกแล้วครับพี่น้อง ไป สวยมากแล้ว ฝ่าเป็นปิดๆครับพี่น้อง ใหญ่คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ซัดปลานิลไปเป้งเดียวแล้วก็ เงียบเลยปลานิลหน่อยพร้อม <laughs> ไปหานั่งซ้อมของไม้ครับพี่น้อง ปลานิลเข้ามาครับพี่น้อง เข้ามาหิมฟังเลย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อรอจังหวะครับพี่น้องรอจังหวะ โดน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 ครับพี่น้องโดนโดน โดนโดนโดน โอ้โอ้นี่แน่งนี่แน่ง หมุนลุงอุ้งอุ้ยขาแล้วครับพี่น้อง โอ้ เอา โอ้ได้ตื่นเต้นอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย เข้ามาจ่อๆเลยหันลงไปเลยจูดกูดอยู่แล้วครับพี่น้องนี่ พันลุงอุ้มอยู่ข้างนี่โอ้ย น่าจะ เกือบโลอยู่ครับพี่น้องผมว่านี่ ติดสั่งมั่งแล้วบ่เป็นหยัง ติดอยู่หิมฟัง เอาทิ่มไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง แล้วจังลงเอาทีเดียวผมว่ามันถือกามอยู่ครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ผมเล็งใส่หัวเลยเพิ่นขึ้นสุดเลยเมื่อกี้นี่ ขึ้นสุดบักสุดเลยแหละขึ้นผิวน้ำกักเลยเหรอครับพี่น้อง จ่อๆผมมาหิมฟังผมเนาะเอาทิ่มไว้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวแรงๆหมดแล้วจังลงเอาทีเดียวเลย มาครับพี่น้องบาดนี้ มานั่งซ้อมกันต่อ <laughs> ว่าสิได้ตื่นเต้นอีกบ่ซ้ำนี่ไปหาคำ <laughs> มิดซีรีครับพี่น้องบ่มีหยังไกลเข้ามาเลย ผมว่าสิ ลงเอาปลาแล้วก็ กลับเลยครับพี่น้อง <laughs> คือสิหมานซ้ำนี่ล่ะ ใครเนี่ยได้ของบ่อยู่เลิกเท่านั้นล่ะ คือ หน้านี่ถ้าแม่นบ่จำเป็นปานใดก็ บ่อยากลงน้ำปานใดเด้ครับพี่น้องเพราะว่ามันเย็นน้ำมันเย็น ของยุ่งได้ล่ะโอ้ของไม้งานนั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามัน2โลอีหลีเอ้ยว่ามันโลอีหลีบ่ เดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวเด้อยังของอยู่ยังของอยู่ ถึงโลครับผมว่าบ่ โอ้เปียกกับเปียกเอาเสร็จละ โอ้ เอาได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย โอ้ยโลอีหลีครับพี่น้องโอ้โลแนวนี้ จังได้ก็โลแท้ๆ โอ้ พี่ครับพี่น้อง น่าจะโลนิดๆครับพี่น้องตัวนี้ ถือว่าหมานใส่ได้ครับพี่น้องหลังจากที่พลาดบักไล่แต่เช้าเราก็ยังมาหมานปลานิลอยู่ ไปเดี๋ยวผมพาเอาปลาไปอ้างแม่บ้านผมก่อนครับพี่น้อง โลโลโลไป เดี๋ยวเอาปลาน้อยไปตัวแม่บ้านกันครับพี่น้อง คุณวันนี้ได้ปลานิลมาด้วยทำอะไรให้กินหน่อย
เออต้มส้มนะอยากกินต้มส้มเห็นใบมะขามมันออกเยอะแยะเลย
ต้มป่นดีกว่ามั้ง
ไม่อยากกินว้าย สิอิ่มบอกคิดว่าได้ตัวเป็นโล โอ้ ไปกินผู้เดียวโลด
<laughs> มีอยู่ตัวเป็นโลก็มี
ใส่
<laughs> ตัวเป็นโลอยู่เตียงหุ่นไปเอาไปสร้างให้พี่น้องมึงเนี่ย
อู้2 โลเลยมั้งเนี่ย
อุ้ยบ่ถึงดอกหาเว้าโลก็กลัวเท่านั้นล่ะซ้ำนี่เอาสั่งให้พี่น้องมึงเนี่ย
เห็นนะ
<laughs> เอาจับเทียบกันเบิ่งก่อนแหน่จับให้พี่น้องเทียบกันเบิ่งก่อนแหน่
สิเทียบให้หยัง
เทียบให้เบิ่งก่อน
เล็กกว่าฝ่ามืออีกนี่
เบิ่ง เบิ่งใส่ครับพี่น้องมันต่างกันเลยสมพอเพิ่นศูนย์ตัว <laughs>
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
เอาสั่งมึงแหน่สั่งตัวใหญ่ก็พอผมว่าโลกว่าล่ะครับพี่น้องตัวนี้
เมื่อกี้มันเป็นศูนย์ยัง
จักแล้ว ยกขึ้นไม้กันนะสินะยกขึ้นไม้มึง ยังมันบ่ได้เป็นศูนย์อยู่มันเป็น40อันนี้มันเป็น7อ่ะ เอาวางไหมวางไหม โอ้ถาด160พุ่นเด้อ
โอ้ยกาขีดเดียวค่ะ
160 ขีดพุ่นเด้
ขีดเดียว
โล3ขีดครับพี่น้อง แม่นความผมว่าอีหลีตัวนี้ โล3ขีดแน่ <laughs> สมพอแต่ปลาใส่โลกับปลาใส่ขีดเนาะ <laughs>
ค่อยจะได้อิ่มหน่อย ตัวนี้หนาต้มป่นกินผู้เดียวโลดเจ้ากินนี่ค่อยสิกินนี่
เออโลด <laughs> เดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องพอดีแม่บ้านผมมันสิต้มส้มบ่ต้มส้มบ่ ต้มส้มใส่ใบบักขามว่าซั่นครับพี่น้องไปเดี๋ยวถ่ายจวดนำกัน โอ้พี่ครับพี่น้อง ใบบักขามลงไปแล้ว สรุปว่าได้กินไอ้ต้มยำน้ำข้น <laughs> ใส่นมพร้อมครับพี่น้องโอ้สูตรแม่บ้านผมใส่เทิงบักขามใส่เทิงนมเอ้าเฮ็ดไปโลด <laughs> แนวใดบุนี่ครับพี่น้องสีทรงอย่างใดบุสูตรมั่วๆ
แนวยาก
<laughs> เฮ็ดเอาแนวอยากว่าซั่น
อืม
ไอ้เขาเอิ้นหยังก็ต้มยำน้ำข้น
ใช่
ต้มยำน้ำข้นครับพี่น้องเบ้ยเบิ่งโลดเอาใบบักขามนั่นเกลี่ยลงแม่นั่น เกลี่ยลง
ได้แล้วเด้นี่
<laughs> ได้แล้วบ่ซ้ำนี่
ใช่
แล้วเลยแม่นบ่นี่
แล้วกินได้เลย
ว้าย ซ้ำนี่นะ
เนี่ยใบมะขามสุกแล้ว
โอ้ยเอาใส่ให้อีกแหน่ใบบักขามขึ้นหน่อยแท้
เอา
มันสิส้มบ่
เหรอพอแล้วพอแล้ว
เก็บมาบักหลายหนึ่ง ยุมลงอีกจักหน่อย
เอาอีกเหรอ
ยุมลงไปอีกจักหน่อย นั่นล่ะ ให้คือแน่ดอกเว้ยกูสาเก็บมาบักหลวงบักหลาย บ่ซิมเบิ่งเลยบ่ มั่นใจฝีมือเจ้าของบ่
มั่นใจ
ซิมเบิ่งกันนะ
อืม
ใส่นมไปแล้วเพียมันจืดลง จั่งใดพอดี
ดีแล้ว
พอดีแล้วก็ตัก
อื
มามามาครับพี่น้องบาดนี้
ม
<laughs> พร้อมกว่านี้บ่มีอีกแล้วพร้อมสดร้อนๆครับพี่น้อง เอ้ย ขอลงเบิ่งบื้อสีน้ำจักข้นหรือบ่ข้นบ่รู้แล้วครับพี่น้องนี่ <laughs> สูตรแม่บ้านผม <laughs> มันแม่นบ่ล่ะนี่
อืม
<laughs> มันข้นบ่ล่ะน้ำนี่มันสีคือจั่งบ่คือเขาเจ้าเฮ็ด สดเบิ่งกันนะ <laughs> พี่ครับพี่น้อง ลองเบิ่งก่อนเลย สูตรแม่บ้านผมเองสูตรมั่วๆ มีแฮงแต่สดร้อนๆนี่ล่ะ จักเป็นจั่งใดดอกบอกบ่ถูกครับพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันบัดนี้ ต้มยำน้ำข้นปลานิล <laughs> เอิ้นบ่ถูกพี่ใบบักขามก็ยังอยู่ กินกับเอาซั่นใบบักขาม มันก็แจ่วบักกอกเข้ามานี่
ข้าวไว้ทางนู้นไหม
ไม่ละ
มันขวางข้างหน้า
พี่ก็ได้นะ มา ขอเจาะก่อนเลย ตัวน้อยบ่ได้เฮ็ดบ่ตัวน้อย
อืม บอบอ
ตัวน้อยไว้ก่อน
เอาไว้ทอดกรอบกิน
สัตว์ตัวใหญ่ก่อนเลย จำ สุดยอด แซ่บคือเก่าล่ะเพิ่นเฮ็ด มีแฮงยาวๆสดน้ำมันร้อน
หนาวอยู่เด้เนาะ
มันอุ่นแล้วนี่มันอุ่นขึ้นแล้ว ปลาลอยยังบ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้อง ถ้ามัน ลมสงัดสงัดก่อนจักคราว จักมื้อสองมื้อคิดว่าลมสิสงัดกว่านี้อยู่
ค่อยอร่อยอยู่ได้ล่ะ
แซ่บ สมอยากซดน้ำอีกแล้วซดแต่น้ำปลาก็บ่กิน โอ้ ข่าคืออ่อนแท้วะ เอาอีกอยู่บ่ข้าว เดี๋ยวถ้าได้อีกรอบหน้าเอามาลาบครับพี่น้อง อยากกินก้อยบ่แม่นลาบก้อยน้องเนาะก้อยปลานิล คิดอยากอยู่
ใช่
แต่รอบนี้แม่บ้านเพิ่นอยากกิน <coughs> ต้มยำ ต้มยำมั่วๆ <laughs> มันต้มยำน้ำข้นต้มยำมั่วๆ
ใส่ทั้งใบมะขามใส่ทั้ง <chuckles>
มันมาใส่หยังแหน่ <laughs> กินกับแจ่วบักกอกก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง เกรงใจบ่หัวปลา
มีผู้ใหญ่เขาเฮ็ดอยู่บ่ น้ำข้น
ก้างก็บ่ โอ้ย จักผู้ใดเฮ็ดแล้วทรงนี่ ข้นก็จั่งใดดอก สีคือบ่แม่นน้ำข้นนี่ล่ะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่
<laughs> บ่แซ่บบ่ได้เดะ ให้นอนพี่เลย <laughs>
แซ่บเบิดล่ะเพิ่นเฮ็ดน่ะ เนื้อขาวอ่องต่องเลยเนาะ
มันหวานด้วย
สุดยอดครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆจั่งซี้เนาะ อยากกินนึ่งพร้อม บ่ได้กินนึ่งโดนแล้ว โอ้ มีแต่แนวอยากไปนะครับพี่น้อง <laughs>
เผาก็อร่อยเด้วันนั้นน่ะเผาอะแซ่บแซ่บ
หมานก็บ่หมาน มีแต่แนวอยาก <laughs> มาอีกมื้อสองมื้อนี่บ่ลมก็สิบ่หมานบ่ โอ้ เด็ด สุดยอดคือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปแก้มือกันใหม่กับบักลาย <laughs> กับบักลายทั้งปลานิลมื้อนั้นล่ะ เพื่อได้บัก2โลมา ปลานิลน่ะเนาะ จัก2โลนี่เอามานึ่งครับพี่น้อง <laughs> ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง